สวัสดีค่ะ วันนี้อัปเดตวิดีโอทานอาหารนะคะ ลูกค้าเนาะสำหรับลูกค้าที่จองไว้นะคะ คุณปาคุณฮาร์ดแล้วก็คุณพลอยนะคะเนาะเสื้อสีสีชมพูตัวนี้คุณปา จองไว้นะคะเนาะแล้วก็สีเหลือง สีเหลืองตัวนี้นะคะ เนาะ คุณพลอยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้สีแดงนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวอัปเดตวิธีทานอาหารให้ดูนะคะ ก็ให้ให้ทานตามคลิปวิดีโอเลยนะคะเนาะอาหารที่ใช้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย Royal Canin นะคะ สูตร starter นะคะเนาะดูตรงนี้นะคะ เวลาซื้อนะคะ ลูกค้าเนาะก็แช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะห้านาทีนะคะ จะอืดอย่างนี้เนาะ จะนิ่มๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเอาให้เขาทานนะคะ อายุสามเดือนก็ให้ทานเม็ดแข็งได้นะคะ ลูกค้าเนาะ แล้วก็ขนมหมาไม่ทานนะคะ นมไม่ทานนะคะ ทานอาหารตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าเนาะสามเดือนขึ้นไปให้ก็ให้ทานอย่างอื่นได้เลยนะโอเค เดี๋ยวที่นี่ใส่ถาดนะคะ ลูกค้าลูกค้าก็ซื้อชามซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงเตรียมไว้นะคะ ตามที่ลงที่หน้าเพจนะคะ แข็งแรงดีทุกตัวค่ะ เนี่ย แข็งแรงมาก ขี้เล่นทุกตัวเลย น่ารักมากค่ะชุดนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้ให้ดูนะคะอ่ะ นี่ตามสีเชือกเลย นะคะ เชือกแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ชมพูค่ะ นี่สีเหลือง อันนี้คุณพลอยค่ะ คุณพลอยจอง อันนี้คุณปาจองนะคะ อันนี้ตัวนี้คุณฮาร์ดนะคะ โอเคเนาะ ก็คุณคุณพลอยนี่เออจ่ายครบจำนวนแล้วนะคะ ได้รับครบจำนวนแล้วนะ ค่าตัวน้องนะคะ เนาะ โอเคนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ปล่อยกินอย่างนี้เลยนะคะ กินง่ายค่ะ ที่ฟาร์มให้สองมื้อนะคะ ลูกค้าก็เป็นเช้าเย็นนะคะ ถ้าลูกค้าให้สามมื้อ มื้อกลางวันก็อาจจะทานทานน้อยหน่อยนะคะ เนาะก็ตามสะดวกลูกค้าเวลาก็ปรับได้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามารับที่ฟาร์มก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันที่ฟาร์มอีกทีหนึ่งเนาะเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่มีอะไรยากเลย ให้ทานแค่นี้อย่างเดียวเลย เนาะ มุมนี้มั่ง นี่นะคะ เห็นไหมกินเก่งทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีอะไรเลยนะคะ อาหารแช่น้ำร้อนให้นิ่มอย่างเดียวเลย นะคะ กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ น่ารักด้วยขี้อ้อนด้วย นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี้มารับนะคะ โอเคนะคะ น้องแข็งแรงดีนะคะ ทุกตัวเนาะทั้งสามตัว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ